สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านรวมทั้ง เอฟ ซี นะคะ และก็ผู้ที่เข้ามาติดตามในคลิปนี้ด้วย เอ่อ เราก็มาชมเฮงปังปังซึ่งเป็นทุกคลิปที่เราจะมีส่วนของเฮงปังปังและก็อาจจะมีกิจกรรมประจำวันเสริมสร้างเข้ามาในคลิปพวกนี้นะคะ เพราะว่าคลิปพวกนี้เป็นกิจกรรมเสริมสร้างความสุขหรือเป็นเอ่อเกี่ยวกับเรื่องของการ เล่าเรื่องราวหรือเผยแผ่ธรรมะหรือการบอกกล่าวในเรื่องราวที่อาจจะมีประโยชน์หรือมีสาระและก็เป็นธรรมทานหรือเป็นการที่อาจจะ ได้ให้ข้อคิดสำหรับบุคคลที่ได้เข้ามาชมนะคะ ถ้าจะเปรียบชีวิตเหมือนกับการเดินทางมีคนเคยบอกว่าคู่ชีวิตก็หมายถึงคนที่จะเดินร่วมกับเราไปตลอดชีวิตแต่และปัจจุบันทำไมอัตราการหย่าร้างจึงสูงขึ้นเรื่อยๆ เหตุใดคนส่วนใหญ่จึงไม่สามารถมีความรักที่มีความสุข เป็นเรื่องที่เราควรกลับมาย้อนตั้งคำถามตนเองหรือไม่ว่าเรามีความเข้าใจเกี่ยวกับความรักและคำว่าคู่ชีวิตดีพอหรือยัง วันนี้จึงมีความตั้งใจอยากจะนำเรื่องราวพุทธประวัติและคำสอนของพระพุทธเจ้าเกี่ยวกับเรื่องของความรักมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานและแสงสว่างให้กับชาวพุทธด้วยกัน หากจะกล่าวถึงความรักของพระพุทธเจ้าก่อนที่จะทรงตรัสรู้พระสัมมาสัมโพธิญาณนั้นในขณะที่ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารพระองค์ก็เคยมีคู่และคู่ของพระองค์นั้นเรียกได้ว่าเป็นคู่บารมีคือเป็นคู่ที่อยู่กันอย่างมีความสุขตราบสิ้นอายุขัยในทุกภพชาติที่เจอกันภัยอันตรายและทุกข์ในชีวิตของคู่บารมีทั้งสองเกิดแต่ภายนอกแต่ไม่อาจเกิดแก่ความรักและความปรารถนาดีต่อกันทั้ง ท่านทั้งสองเลย สิ่งนี้จึงเป็นกำลังให้พระองค์ทั้งคู่เจริญรุ่งเรืองกันยิ่งยิ่งขึ้นทุกครั้งที่พบกันเรื่องราวความรักของพระองค์ท่านทั้งสองในห้วงเวลา สี่อสงไขยแสนมหากัปนั้นยาวนานมากไม่อาจแสดงได้หมดจึงยกมาถ่ายทอดเพียงเสี้ยวหนึ่งเท่านั้นนะคะ จะยกมาเปิดเผยได้ไม่กี่ชาติแต่เรื่องราวนั้นก็งดงามแสดงถึงความเสียสละต่อกันและความรักของทั้งสองพระองค์ไม่ ยังเพียงตนและคู่ของตนให้พบความสุขในที่สุดแต่ความรักของทั้งสองยังแผ่ไปถึงบุคคลอื่นๆอีกเป็นจำนวนมากมายมหาศาลตราบเท่าจนถึงทุกวันนี้หากใครมีความสงสัยว่าทำไมจึงมีรักแล้วจึงเป็นทุกข์ก็ขอให้พิจารณาความรักของพระโพธิสัตว์และคู่บารมีเป็นแบบอย่างเนื้อหาเรื่องราวตำนานความรักที่นำมาเผยแพร่นี้ก็เป็นได้มาจากความอนุเคราะห์เมตตาของหนังสือ จากรักแท้และคู่บารมีของพระพุทธเจ้า ซึ่งทีมงานของคุณสิริวัฒน์สุวรรณชวี เอื้อเฟื้อข้อมูล ก็ขอขอบพระคุณและอนุโมทนาสาธุบุญด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวจะคุยให้ฟังความรักของพระพุทธเจ้าในเรื่องราวกับคู่บุญคู่บารมีนะคะ เราจะมาพูดถึงจุดเริ่มต้นของความรักแท้ ความรักแท้ของพระพุทธเจ้าและคู่บารมีไม่ได้เริ่มต้นด้วยความพึงใจในรูปกาย ฐานะลาภยศ ชื่อเสียง ความน่ารัก ความเป็นที่พึ่งพา แต่เริ่มด้วยความศรัทธาจากหัวใจของมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือคนธรรมดา พระพุทธเจ้าเมื่อทรงครั้งเสวยพระชาติเป็นพระโพธิสัตว์บำเพ็ญบารมีเพื่อสั่งสมปัจจัยบรรลุพระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณนั้น ได้ทรงบำเพ็ญบารมีร่วมกับพระนางพิมพามานับอเนกชาติ จุดเริ่มต้นตามพระพุทธประวัติที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎกกล่าวถึงชาติแรกที่มีการตั้งอธิษฐานจิตร่วมบำเพ็ญบารมีกัน สมัยพระทีปังกรพระพุทธเจ้านะคะ เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับสุเมธดาบสและสุมิตาพรามณีนะคะ ปฐมจิตอธิษฐาน ปฐมเหตุรักแท้จากศรัทธาที่หัวใจ ครั้งหนึ่งชาวอมรวดีนคร ได้ทูลเชิญเสด็จพระทีปังกรทศพล ซึ่งเผยแผ่พุทธศาสนาอยู่ที่รัมมกะนคร พร้อมพระสาวกชีนาศพสี่แสนรูป ให้มารับมหาทานในอมรวดีนคร เช้าวันที่พระทีปังกรพุทธเจ้าจะเสด็จพุทธดำเนินมานั้น มหาชนผู้มีศรัทธาจำนวนมาก พากันมารอรับเสด็จที่นอกนคร ระหว่างรอได้ช่วยกันถากถางทางที่รกและปรับพื้นที่ขรุขระมีน้ำขังให้ราบเรียบ เพื่อให้พระทีปังกรทศพลเสด็จดำเนินได้โดยสะดวก ครั้งนั้นดารุณีน้อยนามว่าสมิตาพรามณี ก็ได้มารอรับเสด็จพระทีปังกรร่วมกับมหาชนด้วย เธอเก็บดอกบัวมาแปดกำเพื่อถวายเป็นพุทธบูชา ขณะเมื่อพระทีปังกรพุทธเจ้ายังเสด็จมาไม่ถึง สมิตาพรามณีได้แลเห็นดาบสหนุ่มผู้ทรงอภิญญาตนหนึ่งเหาะมาในนภากาศ แวะลงมาถามมหาชนที่อยู่ใกล้เธอว่า พวกท่านมาชุมนุมกันจำนวนมากเพราะกิจธุระใด พระราชาจะเสด็จมาทางนี้หรือ มหาชนตอบว่า พวกเราไม่ได้มารอรับเสด็จพระราชา แต่มารอรับเสด็จพระทีปังกรพุทธเจ้า สุเมธดาบสปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ยินว่าพระพุทธเจ้าจะเสด็จมา เพราะตัวท่านเองนั้นเคยเป็นพราหมณ์มหาศาลอยู่ในนคร มีนามว่าสุเมธพราหมณ์ แต่ท่านเบื่อหน่ายการครองเรือน เมื่อบิดามารดาท่านสิ้นไปแล้ว จึงนำทรัพย์แปดสิบโกฏแจกจ่ายเป็นทานไม่มีเหลือ แล้วออกบวชเป็นดาบส บำเพ็ญพรตอยู่โคนไม้ในป่า เพื่อค้นหาความสงบสุขทางธรรม เพียงเจ็ดวันเท่านั้น ท่านก็สำเร็จอภิญญาห้าสมาบัติ แปด เป็นผู้ทรงอภิญญา ใช้เวลาส่วนใหญ่ในฌานสมาบัติ จนแม้เมื่อโลกธาตุสั่นไหว ในวันที่พระทีปังกรทศพลตรัสรู้ หรือเมื่อมีบุปผนิมิตสามสิบสองประการปรากฏ ในวันที่พระพุทธองค์ทรงเคลื่อนธรรมจักร ท่านสุเมธดาบสก็ไม่ได้รับรู้เลย เมื่อได้ยินว่าพระพุทธเจ้าผู้ทรงเป็นโลกนาถอุบัติแล้ว ก็กำลังจะเสด็จดำเนินมาจึงเกิดศรัทธายิ่งใหญ่ ปรารถนาร่วมบุญช่วยปรับทางเสด็จดำเนิน ชาวเมืองเห็นท่านดาบสเป็นผู้มีฤทธิ์จึงแบ่งงานยากกว่าคนทั่วไป ให้ช่วยดูแลบริเวณที่เป็นหลุมเป็นแอ่งและมีน้ำท่วมขังมาก พระเมธดาบสดำริว่าพระพุทธเจ้านั้นเป็นบุคคลผู้เลิศพบได้ยากหาได้ยาก หากตนใช้อภิญญาฤทธิ์ปรับถนน งานจะสำเร็จง่ายดายและรวดเร็ว แต่ไม่สมกับศรัทธาที่ตนมี ควรที่ตนจะบูชาพระพุทธองค์ด้วยสิ่งที่ทำได้ยาก ดำริแล้วจึงได้อดทนขนดินทรายมาถมหลุมบ่อด้วยแรงกายเฉกเช่นสามัญชนทั่วไป การกระทำของสุเมธดาบสนี้สร้างความชื่นชมโสมนัสให้แก่ดารุณีน้อย สุมิตาพรามณีที่เฝ้ามองดูอยู่ยิ่งนัก เมื่อสุเมธดาบสปรับพื้นที่ยังไม่สำเร็จเสร็จดี พระทีปังกรพุทธเจ้าก็เสด็จดำเนินมาถึง พร้อมพระสาวกสี่แสนรูป สุเมธดาบสเห็นไม่ทันการ เพราะยังมีแอ่งที่น้ำท่วมขังอยู่ช่วงตัวหนึ่ง จึงตัดสินใจทอดตัวลงนอนปิดทับแอ่งน้ำนั้นไว้ ตั้งใจถวายชีวิตให้พระทีปังกรและพระสาวกดำเนินไปบนแผ่นหลังของตน ไม่ปรารถนาให้พระบาทของพระพุทธองค์ ผู้อุดมมงคลประเสริฐแปดเปื้อนโคลน พระสุเมธดาบสนอนทอดกายรอให้พระทีปังกรเสด็จไปบนแผ่นหลังในใจคิดถึงพระโพธิญาณว่า เราปรารถนาจะเป็นดังพระทีปังกรทศพล บรรลุพระโพธิญาณแล้วพามหาชนข้ามสงสารสาครไปด้วยกัน พระทีปังกรพุทธเจ้าเสด็จมาหยุดยืนอยู่ที่เบื้องศีรษะของพระสุเมธดาบส ทรงตรวจดูด้วยสัพพยุตายาน ทรงเห็นอดีตกาลยาวไกลเมื่อสิบหกอสงไขยก่อนว่าพระองค์เคยพบกับดาบสผู้นี้มาแล้วครั้งหนึ่ง ในครั้งนั้นพระพุทธองค์ยังเป็นพระโพธิสัตว์บวชเป็นภิกษุในศาสนาพระบุราณทีปังกรทศพล จึงได้รับพุทธพยากรณ์ว่าพระองค์จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาลและในครั้งนั้นสุเมธดาบสผู้นี้เกิดเป็นเจ้าหญิงวิสุทธาเทวี กนิษฐภคินีของพระบุราณทีปังกร เธอได้นำน้ำมันเมล็ดผักกาดมาใส่บาตรเพื่อใช้ตามประทีปบูชาองค์พระศาสดา พร้อมกับตั้งความปรารถนาขอเกิดเป็นชาย และขอให้ได้สำเร็จโพธิญาณ ด้วยความปรารถนานั้น เจ้าหญิงวิสุทธาจึงเกิดมาเป็นชายในชาติถัดไป และไม่ได้กลับไปเกิดเป็นหญิงอีกเลย พระทีปังกรทรงพิจารณาดูแล้วว่าตลอดกาลนานนี้สุเมธดาบสได้สร้างสมพุทธบารมีมาโดยตลอด บัดนี้เป็นผู้มีเสบียงบารมี สามารถบรรลุธรรมได้ด้วยการฟังธรรมเพียงแค่สี่บาทเท่านั้น แต่เพราะสุเมธดาบสเป็นพระโพธิสัตว์หน่อเนื้อพุทธางกูล สมบูรณ์ด้วยอภิญญาห้า สมาบัติแปด เป็นผู้แน่วแน่ไม่เปลี่ยนใจเที่ยงตรงต่อโพธิญาณ พระองค์จึงไม่แสดงธรรม แต่ทรงบรรลือศีอนาถประกาศพุทธพยากรณ์เป็นลัทยาเทศสุเมธดาบสต่อพระอรหันต์ขีณาสพและพุทธบริษัทว่า ท่านทั้งหลายจงดูดาบสผู้มีตบะอันรุ่งเรืองนี้ ดาบสนี้กระทำความปรารถนายิ่งใหญ่เพื่อความเป็นพระพุทธเจ้า เขาสร้างสมพุทธการทำเป็นธรรมที่ทำให้เป็นพระพุทธเจ้ามาแล้วถึงอสงไขยด้วยความอุตสาหะเสียสละชีวิตและเลือดเนื้อเพื่อโพธิญาณมาแล้วนับจำนวนครั้งไม่ได้ ความปรารถนาของเขานั้นจักสำเร็จในที่สุดนับจากสี่อสงไขยกับแสนเศษกับนี้ไป เขาจักตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านามว่าโคตมะ ในอัตภาพนั้นของเขาจักมีนครนามว่ากบิลพัสเป็นที่อยู่อาศัย พระมารดานามว่ามายา พระบิดานามว่าสุทโธทนะ พระอุปติสสะเป็นอัครสาวก พระโคติตะเป็นอัครสาวกที่สอง พระเขมาเป็นอัครสาวิกา พระอุบลวรรณาเป็นอัครสาวิกาที่สอง พระอานนท์เป็นพระพุทธอุปัฏฐา เขามีฌานแก่กล้า แล้วออกมหาภิเนษกรม ตั้งความเพียรอย่างใหญ่ รับข้าวปายาตที่โคนต้นไทร สวายที่ฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ขึ้นสู่โพธิมณฑล และจักตรัสรู้ที่โคนต้นอสัตถพฤกษ์ ชาวเมืองและเทพเทวดาทั้งหลายในที่นั้นเมื่อได้ฟังพุทธพยากรณ์แล้วก็พากันเปล่งวาจาสาธุการสนั่นดังไปทั่วทั้งไตรภูมิจนแม้ผืนปฐพีก็สั่นไหวขณะนั้นสุมิตาพรามณีผู้เห็นเหตุการณ์มาตั้งแต่ต้นก็บังเกิดปิติศรัทธาท่วมท้นกับท่านดาบสจนโลมาชาติชูชันเธอเดินเข้าไปหาแบ่งดอกบัวห้ากำยื่นให้สุเมธดาบสพร้อมด้วยไมตรีเพื่อใช้บูชาพระพุทธองค์พลางกล่าวว่า ข้าแต่ท่านดาบสดอกบัวห้ากำนี้ดิฉันขอมอบแก่ท่านดอกบัวสามกำนี้สำหรับดิฉันขอดอกบัวเหล่านี้จงมีผลเสมอกันเพื่อประโยชน์แก่พระโพธิญาณของท่านเถิด สุมิตาพรามณีรอให้สุเมธดาบสนำดอกบัวเข้าไปถวายพระทีปังกรก่อนแล้วเธอจึงนำดอกบัวสามกำของตนไปถวายพระพุทธเจ้าบ้างพลางกล่าววาจาว่า พระศาสดาผู้เจริญด้วยอานิสงส์แห่งบุญถวายดอกบัวสามกำบูชาพระองค์ผู้เป็นนายกของโลกในครั้งนี้ขอจงเป็นปัจจัยให้ข้าพระบาทได้เป็นคู่บุญบารมีช่วยพระดาบสสร้างสมพุทธการ ทำจนกว่าจะตรัสรู้พระโพธิญาณอันอุดมสมดังพุทธพยากรณ์ด้วยเถิดสุเมธดาบสเมื่อได้ยินเช่นนั้นจึงหันมามองดารุณีน้อยพลางกล่าวว่า แม่นางผู้เจริญเธออย่าอธิษฐานเช่นนั้นเลยสี่อสงไขยแสนกัปนับเป็นเวลาที่ยาวไกลมีทุกภัยอีกมากมายรอเธออยู่เธอจะเป็นเหมือนลูกเนื้อตัวน้อยพลัดฝูงที่ถูกพยัคฆ์จ้องตะปบอยู่ร่ำไป เธอจะเป็นเหมือนท่อนไม้ที่ถูกคลื่นซัดสูงต่ำและล่องลอยเคว้งคว้างไปซ้ายไปขวาอยู่กลางมหาสาครหาฝั่งไม่พบ ดารุณีน้อยเธอต้องเกิดต้องพลัดพรากจากสิ่งที่รักต้องเสียน้ำตาเมื่อประจวบกับสิ่งที่เป็นทุกข์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าชาติแล้วชาติเล่าซากศพของเธอนำมากองสุมรวมกันจนสูงถึงยอดบรรพตนั่นยังไม่ถึงกับหนึ่งเลยเธอควรคิดให้ดีว่าสี่อสงไขยแสนกัปนั้นจะนานขนาดไหน แม่นางน้อยเอ่ยเธอควรปรารถนาบรรลุธรรมที่พระพุทธองค์ทรงบรรลุแล้วเสียในชาตินี้เร่งก้าวข้ามโอคะให้ถึงฝั่งโน้นจึงประเสริฐกว่า แต่สุมิตาพรามณีกล่าวกับสุดาบท สุเมธดาบสด้วยความมุ่งมั่นว่า ท่านดาบสอย่าห้ามดิฉันเลยท่านดาบสเป็นผู้มีบุญบารมีหากแม้นท่านติดตามพระทศพลไปบวชท่านก็คงสามารถก้าวข้ามสงสารได้ในเร็วพลันแต่ท่านกลับละทิ้งโอกาสนี้เพราะมีจิตเป็นกุศลจะช่วยเหลือสรรพสัตว์ส่วนดิฉันแม้เป็นหญิงก็มีจิตเป็นกุศลฉันนั้นเหมือนกันความปรารถนาของดิฉันนั้นไม่ได้มีใครบังคับหรือขอร้องดิฉันปรารถนาด้วยตัวของดิฉันเองท่านจงรับความปรารถนาอันเป็นกุศลของดิฉันด้วยเถิดกล่าวแล้วสุมิตาพรามณีก็หันไปประคองอัญชลีกราบทูลพระทีปังกรพุทธเจ้าเป็นคำรบสองว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระบาทได้เห็นท่านดาบสเหาะลงมาจากนภาอากาศ ช่วยมหาชนขนดินทรายมาปรับผิวทางด้วยแรงกาย ข้าพระบาทเริ่มมีความเลื่อมใสในท่านดาบส เห็นท่านดาบสทอดกายเป็นสะพาน ข้าพระบาทยิ่งมีปิติและศรัทธาเพิ่มพูนขึ้นนับทวี บัดนี้พระองค์ทรงพยากรณ์ว่าท่านดาบสจักได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาล ข้าพระบาทยิ่งเปี่ยมปิติและศรัทธาไปกับท่านดาบสยิ่งนัก ปิติและศรัทธาของข้าพระบาทนี้สูงยิ่งนัก จนปิดบังความกลัวในภัยของสงสารวัฏได้หมดสิ้น พร้อมที่จะเวียนว่ายไปในโอคะอีกสี่อสงไขยแสนกัปร่วมกับท่านดาบส พระศาสดาผู้เจริญ ข้าพระบาทขอตั้งความปรารถนาณบัดนี้ ต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ว่า ข้าพระบาทจะขอเป็นคู่สุขคู่ทุกข์คู่ยาก เป็นคู่บุญบารมี ช่วยท่านดาบสสร้างสมพุทธบารมีให้สมบูรณ์ โดยไม่ย่อท้อหรือเปลี่ยนใจ พระทีปังกรพุทธเจ้าจึงทรงตรวจดูสุมิตาพรหมณีด้วยพระสัพพยุตายาน แล้วตรัสวาจาพยากรณ์ว่า ดูกรฤาษีผู้ใหญ่ ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นใหญ่ มีใจเป็นหัวหน้า สำเร็จแล้วด้วยใจ ความปรารถนาโพธิญาณของท่านจักสำเร็จด้วยใจอันเป็นมหากุศลฉันใด ความปรารถนาของอุบาสิกาผู้นี้ก็จักสำเร็จเพราะใจอันเป็นมหากุศลฉันนั้น ดูกลมมหาฤาษีอุบาสิกาผู้นี้จักเป็นผู้มีจิตเสมอกัน มีกุศลกรรมเสมอกัน ทำกุศลร่วมกัน เป็นที่รักของบุญกรรม เพื่อประโยชน์แก่ท่าน น่าดูน่าชมน่ารักยิ่ง มีวาจาอ่อนหวาน เป็นธรรมทายาทผู้มีฤทธิ์ของท่าน ความปรารถนาของอุบาสิกานี้จะสำเร็จความปรารถนา เมื่อได้ยินพุทธประยากรดังนั้น ทั้งมนุษย์และเทวดาต่างสาธุการดังก้องขึ้นอีกครั้ง และพระพุทธองค์ก็ทรงนำดอกไม้แปดกำโปรยบูชาสุเมธดาบส ตรัสกับพุทธบริษัทอีกครั้งว่า ท่านทั้งหลาย การนี้เป็นการมงคล หากพวกท่านปรารถนาสิ่งใดณช่วงเวลานี้ ความปรารถนาของพวกท่านจะสำเร็จสมความปรารถนา ตรัสแล้วจึงทำประทักษิณและดำเนินหลีกไป เหล่าพระขีณาสพสี่แสนก็บูชาพระดาบสด้วยของหอมและดอกไม้ แล้วดำเนินไปเบื้องหลังพระพุทธองค์เข้าสู่อมรวดีนคร เหล่าบาสกบาสิกาเมื่อได้ยินพระดำรัสของพระศาสดาแล้ว ก็พากันพนมมืออัญชลีตั้งความปรารถนาว่า หากแม้นข้าพเจ้ายังมีวาสนาไม่พอจะได้เห็น อมตะธรรมอันลึกซึ้งในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์นี้ หรือในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใด ก็ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้อมตะธรรมในศาสนาของท่านดาบสผู้นี้ด้วยเถิด ขณะนั้นมีหญิงพราหมณ์อีก หนึ่งหมื่นแปดพัน นาง ได้ตั้งความปรารถนาตามดารุณีสุมิตา ขอติดตามเป็น บริจาริกาพระดาบสไปด้วยเช่นกัน เมื่อภิกษุสงฆ์ดำเนินหลีกไปหมดแล้ว สุเมธดาบสผู้ซึ่งได้รับพุทธพยากรณ์แล้ว เป็นพระนิตโพธิสัตว์ผู้มีคติเที่ยงแท้ว่าจะได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ก็ลุกขึ้นนั่งบนกองดอกไม้ พิจารณาตนเองด้วยอภิญญาฌาน ทบทวนว่าธรรมใดหนอที่ทำให้ความปรารถนาในโพธิญาณของตนสำเร็จ ก็รู้ว่าบารมีทั้งสามสิบทัศที่ตนได้บำเพ็ญเพียรมาแต่ปางปัน ตลอดจนที่จะต้องบำเพ็ญเพียรต่อไปในอนาคตกาล ธรรมนี้เองเป็นพุทธการธรรมที่ทำให้บรรลุโพธิญาณได้ จึงมีปฏิภาณมุ่งมั่นว่าท่านจะต้องบำเพ็ญพุทธการธรรมนี้ให้ยิ่งยวดขึ้นไปอีก เมื่อพิจารณาใคร่ครวญครบถ้วนสมบูรณ์แล้ว แผ่นดินก็สั่นไหวราวบรรลือลั่นอนุโมทนาบุญสาธุการขึ้นอีกครั้ง แล้วสุเมธดาบสก็เหาะกลับไปยังป่าหิมพานต์ เจริญอภิญญาสมาบัติมิให้เสื่อม เมื่อสิ้นอายุขัยจึงได้ไปอุบัติในพรหมโลก ส่วนสุมิตราพรามณีส่งท่านดาบสไปจนสุดสายตา จากนั้นเธอก็ดำรงชีวิตไปตามบุญกรรม นั่นก็คือจุดเริ่มต้นของรักแท้ของพระพุทธเจ้าและคู่บารมีนะคะ ไม่ได้เริ่มต้นด้วยความพึงพอใจในรูปกายฐานะลาภยศชื่อเสียงความน่ารักความพึ่งพา แต่เริ่มด้วยความศรัทธาจากหัวใจของมนุษย์ที่ยิ่งใหญ่เหนือคนธรรมดา ก็ขอให้ทุกคนมีความ สุขมีความเจริญมีความรุ่งเรือง และขออนุโมทนาบุญในครั้งนี้เป็นธรรมทานแก่ทุกท่านด้วย ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ชีวิต สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ